คดีเนี่ยเป้าประสงค์หรือวัตถุประสงค์ในการโอนคดีตั้งแต่เริ่มแรกเลยผบตรก็มีดำริแล้วว่าจะมีการโอนสำนวนมาตั้งแต่แรก ตรงนั้นมีวิสัยทัศน์ยังไงในในมุมมองดังกล่าวท่าน
คืออย่างนี้ฮะคดีนี้เริ่มต้นจากคดีที่มีการยิงสารวัตร สิวนะครับเสียชีวิตนะครับวันนั้นก็หลังจากวันนั้นก็มีอีกต่อมาเราก็ทางภาคเจ็ดก็รวบรวมพยานหลักฐานจนขอหมายจับได้นะครับทั้ง หน่องกับกำนันนกใช่ไหมครับหลังจากนั้นก็มีการอีกวันก็ไปวิสามัญกำนันนกเอ้ยวิสามัญหน่องนะครับซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยบชก.โดยกองปราบก็เสนอมาที่ผมว่า คดีนี้เอ่อเป็นคดีถือว่าเป็นผู้มีอิทธิพลนะครับแล้วก็เป็นคดีสำคัญนะครับ ก็คิดว่าขอมารับทำเองเพื่อให้เกิดความ รอบคอบเป็นธรรมที่สุดเพราะว่าเราก็รู้อยู่ว่าคดีไหนที่มีอิทธิพลเนี่ยในพื้นที่นั้นเนี่ย เราก็จะไม่ค่อยจะมั่นใจนะครับในกระบวนการยุติธรรมต่างๆนะครับทั้งของตำรวจเองอะไรก็ดีเนี่ยก็เลยผมก็เห็นชอบด้วยก็โอนมาที่กองปราบนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ได้นอกจากกองปราบจะดำเนินคดีทั้ง ของคดีในสำนวนนี้ก็คือมีทั้งหมายจับกำนันนกนะครับแล้วก็เรื่องของหน่องแล้ว ต่อมาเนี่ยในพนักงานสอบสวนของกองปราบเนี่ยเขาก็ได้พิจารณาแล้วว่ามันมี คนงานในนั้นที่เป็นเด็กของกำนันนกเนี่ยเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือ ทำลายอะไรหลักฐานอะไรบางอย่างนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นความผิด ก็ได้ดำเนินคดีอาญาไปนะครับว่าต่อมาเนี่ยภาคเจ็ดนะครับก็สำนวนที่อยู่ภาคเจ็ดเนี่ยก็ได้ไปเห็นว่ามีตำรวจประมาณหกนายนะครับมีความผิดเรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลือหรือละเว้นนะครับหนึ่งห้าเจ็ดซึ่งคดีนี้ก็ยัง ไม่ได้ประกันตัวนะครับภาคเจ็ดเห็นว่ามันหลักฐานมันกลุ่มเดียวกันมันเป็นเรื่องเดียวกันก็เลยขอส่งมาที่ผบตรนะครับโอนสำนวนไปให้กองปราบเมื่อวันที่สิบสามกันยานะครับผมก็ได้เห็นชอบโอนไปที่ กองปราบไปดำเนินการเมื่อสิบสี่กันยาเรื่องก็มีแค่นี้นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันเรื่องหลักฐานกลุ่มเดียวกันแล้วก็ พลเรือนกับตำรวจก็เกี่ยวข้องกับการทำลายหลักฐานนะครับ
การสามารถที่จะคลี่คลายได้มากกว่าที่ภาคเจ็ดไหมฮะ
คือกองปราบเนี่ยเขาก็มีศักยภาพอยู่แล้วเขามีอำนาจทั่วประเทศแล้วก็คดีนี้ก็มีอยู่ที่จุดเดียวนะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรแล้วพนักงานสอบสวนกองปราบก็มีจำนวนมากผมก็เห็นด้วยก็โอนไปซึ่งหลังจากที่โอนไปตั้งแต่คดีแรกเนี่ยทางผู้บัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยท่านก็ตั้งทีมงานท่านมานะครับมีท่านรองสุวัสดิ์แสงนุ่มเป็นหัวหน้านะครับมี กองปราบแล้วก็มีรายชื่อพนักงานสอบสวนเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งผมก็มั่นใจว่า น่าจะทำได้ดีนะครับ
ด้วยความเคารพฮะการโอนคดีเนี่ยมีมีหลายฝ่ายที่มองว่าเป็นเรื่องของความขัดแย้งหรือไม่อย่างไรเนี่ยตรงนี้เราสามารถยืนยันได้ในการทำงาน
คือเป็นไม่ได้เป็นความขัดแย้งนะครับคือผมก็จะดูในภาพรวมผมก็ได้สั่งการตั้งแต่วันแรกแล้วบอกว่าให้บชก.นะครับแล้วก็ภาคเจ็ดเนี่ยช่วยเป็นดำเนินการในส่วนของตัวเองให้เร็วที่สุด วันแรกคือสิ่งที่เราจำเป็นที่สุดคือการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อไปจับกุมผู้กระทำผิดที่มีการฆ่ากันตายนะครับซึ่งก็ถือว่าทำได้เร็วนะครับแล้วก็ ที่ดีกว่านั้นก็คือว่าเข้าไป ไปสืบนะครับ จนรู้ว่าหน่องอยู่ตรงไหนแล้วก็ไปจับกุมก็เกิดการต่อสู้แล้วก็มีการวิสามัญเกิดขึ้นนะครับซึ่งนี้ก็ถือว่าตำรวจทำได้เต็มที่เรื่องอื่นเราก็มาคอยดูทีหลังว่าใครมีใครช่วยเหลืออะไรหรือเปล่าต้องต่อมาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งหลักสำคัญตอนนี้ที่ผมได้สั่งการไปแล้วว่าผู้กระทำผิดที่เกี่ยวข้องการยิงตำรวจนะครับต้องถูกดำเนินคดีให้ได้การรวบรวมพยานต้องทำอย่างเต็มที่นะครับซึ่งกองปราบรับโจทย์ไปแล้วนะครับผมก็มั่นใจว่าเขาจะทำให้ดีที่สุดนะครับ
ในส่วนคดียิงสารวัตรสิวเนี่ยตอนนี้ถือว่าคลี่คลายแล้วจับตัวผู้ต้องหาผู้ผู้บงการได้แต่ในส่วนของหนึ่งห้าเจ็ดที่มีการตั้งข้อหาตำรวจเนี่ยตรงนี้สามารถที่จะ
ตอนนี้ก็อยู่ในหลักฐานกลุ่มเดียวกันที่พนักงานสอบสวนกองปราบรับโอนคดีไปผมก็เชื่อมั่นว่าก็จะให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายคดีหลังนี่เป็นคดีความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่นะครับซึ่งตำรวจเองเป็นอำนาจของปปชนะครับซึ่งเดี๋ยวตำรวจก็ต้องส่งสำนวนไปที่ปปชแต่ปปชจะใช้ดุลพินิจกลับมาที่ตำรวจดำเนินคดีให้ทำต่อก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ มันจะแยกส่วนของคดีแรกที่คดีฆ่านะครับ
แล้ว
ไม่มีอะไรเลยฮะคดีนี้ก็เป็นการโอนตามปกตินะครับ
แล้วคดีที่เกี่ยวกับการฮั้วที่
นี่ก็เป็นเรื่องของฮั้วนี่ก็เป็นเรื่องที่ว่าจริงๆแล้วฮั้วนี่เป็นคดีพิเศษที่ เอ่อ ดี เอส ไอ เขาดูอยู่แต่เขาสามารถร่วมมือกับทางตำรวจได้นะครับเป็นคดีการสืบสวนปกติที่เกี่ยวพันก็เป็นแยกอีกส่วนหนึ่งนะครับคดีฮั้วอะไรต่างๆนะครับ
เท่ากับฮั้ว ดี เอส ไอ จะเป็นเจ้าภาพใช่ไหมคะตอนนี้
ก็อันนี้ก็ต้องไปคุยกันแต่ว่าโดยหลักแล้วคดีฮั้วเป็นคดีพิเศษนะครับ คือเรื่องนี้ไม่มีอะไรนะฮะก็คือเราก็ทำตรงไปตรงมาหลักการสำคัญคือคดีแรกต้องมัดให้แน่นนะครับเรื่องผู้กระทำผิดนะครับของกำนันนกนะครับ
และในส่วนของแนวทางการแก้ปัญหาที่บอกว่าก่อนหน้านี้กำนันนกเคยเป็นกกตรของนครปฐม คือการพิจารณาหรือการคัดเลือกกกตกกตรมาเนี่ยจำนวนตำแหน่งมันจะต้องเข้มงวดขึ้นไหม
ก็ทุกอย่างเป็นบทเรียนหมดนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าบางจังหวัดเนี่ย มันก็ยังมีอยู่นะครับเรื่องกตตรหรืออะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อเครือข่ายของผู้มีอำนาจทางการเมืองหรือผู้มีอิทธิพลต่างๆนะครับกลุ่มผลประโยชน์เนี่ยผมก็เชื่อว่ามีเมื่อมีแล้วเนี่ยก็ถือโอกาสทบทวนถ้า ต่อไปยังมีอีกนะครับผู้การก็ต้องรับผิดชอบแล้วท่านไปใครจะสมัครอะไรก็ตามเนี่ยเมื่อผู้ว่าเป็นประธานกตตรจังหวัดโดยตำแหน่ง ท่านผู้ว่าต้องมาส่วนมีการประชุมกันเผื่อจะรับเลือกใครเมื่อคัดเลือกผิดพลาดหรือไม่ดีได้คนที่มีปัญหาก็ต้องรีบถอดถอนรีบปลดนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดา การทำงานตำรวจนะครับมีทุกจังหวัดเนี่ยผมก็ไปอยู่มาหลายภาคนะครับผมเรียนยืนยันว่าที่ภาคเหนือภาคอีสานที่ผมไปอยู่ไม่เห็นมีผู้มีอิทธิพลเลยนะครับ มันอาจจะมีบางจังหวัดซึ่งผมก็ไม่ได้ว่าต้องไปยืนยันให้ใครแต่ว่ายืนยันว่า มันเป็นส่วนน้อยนะครับส่วนใหญ่ตำรวจก็ทำได้ด้วยความ ทำได้เต็มที่อยู่แล้วในส่วนของหน้าที่ตำรวจนะครับ
มันเหมือนกับว่าที่ผ่านมาเนี่ยพวกมีอิทธิพลต่างๆเนี่ยพยายามจะฟอกตัวเข้าไปใช้ ขั้นตอนของกกตรเนี่ยเป็นเป็นผู้มีอิทธิพลตัวเองเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นเนี่ยตรงนี้เราจะถึงขั้นต้องมีการตรวจสอบประวัติย้อนหลังอะไรกันเลยไหม
คงต้องมีเข้มงวดมากขึ้นนะครับเข้มงวดมากขึ้นแล้วก็ทุกอย่างนะครับแม้กระทั่งขอเรียนตรงๆนะครับเรื่องการ ให้มีและใช้อาวุธปืนอะไรต่างๆก็ต้อง ก็ต้องผมก็ต้องประสานมหาดไทยว่าต้องเข้มงวดทุก step ด้วยเพราะว่าตำรวจมันมันไม่ได้เป็นคนอนุญาตนะครับนะครับก็เรียนตรงๆว่าทุกอย่างมันต้องเชื่อมข้อมูลกันแต่ตอนนี้ยังไม่มีการเชื่อมข้อมูลกันนะครับเราก็ไม่รู้ว่าใครจะมีปืนกี่กระบอกกี่อะไรเนี่ยนะฮะเรียนตรงๆนะฮะ มันต้องคุยกันในภาพใหญ่นะฮะ
ขอถามเรื่อง